สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคลิปแนะนำหนังสือกันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาแนะนำหนังสือเกี่ยวกับการเนรมิตพื้นที่ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดบ้าน การจัดบ้าน การ DIY ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้าน เพื่อให้ทุกคนในครอบครัวได้อยู่อย่างมีความสุขและปลอดภัยค่ะ มาดูกันเลยว่ามีเล่มไหนกันบ้าง เล่มที่ 1 ชื่อเรื่อง 780 ไอเดียครบเครื่องเรื่องงานบ้าน แปลโดยตองสิริทองคำใส หนังสือเล่มนี้กองบรรณาธิการนิตยสารเฮลโซซอนของเกาหลีใต้ ได้รวบรวมทั้งภาพและข้อมูลไว้อย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการเปิดโลกการทำงานบ้านแบบใหม่ เพื่อให้บ้านเป็นวิมานในแบบของตนเอง มาเปลี่ยนบ้านให้มีชีวิตด้วยแนวคิดแบบ Eco-Friendly กันค่ะ เล่มที่ 2 วิทยาศาสตร์ของการทำความสะอาดบ้าน ผู้แปลคือสุภพัฒน์พัฒนเดชากุล นับว่าเป็นครั้งแรกที่การทำความสะอาดบ้านจะถูกอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ พร้อมทั้งยังแนะนำวิธีการที่ถูกต้องเป็นขั้นตอนและได้ผลจริงค่ะ เพื่อให้บ้านน่าอยู่และส่งผลดีต่อคนในครอบครัว ต้องไม่พลาดในการอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ เล่มที่ 3 อะไรไม่จำเป็นก็ทิ้งไป แปลโดยณภัทร หัตถยานันท์ หนังสือเล่มนี้บอกเล่าประสบการณ์ตรงของหนุ่มมินิมอลลิสต์ผู้ซึ่งวุ่นวายกับข้าวของจำนวนมาก จนหาความสงบในชีวิตไม่ได้ แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เพียงแค่เขาทิ้งของที่ไม่จำเป็น และเหลือสิ่งที่จำเป็นสำหรับตนเองจริงๆ มาลองอ่านและทำตามแนวคิดของเขา เริ่มต้นจากการที่อะไรไม่จำเป็นก็ทิ้งไปค่ะ เล่มที่ 4 วิธีจัดบ้านให้เรียกความสุข ที่คนโดมาริเอะอยากบอกคุณ ในหนังสือเล่มนี้จะถ่ายทอดวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังการจัดบ้านแบบคมมาริอันโด่งดัง ซึ่งผ่านการเล่าเรื่องกับคนโดมาริเอะผู้ซึ่งเชี่ยวชาญในด้านการจัดบ้านอันดับหนึ่งของโลก เพียงแค่ทำตามหนังสือเล่มนี้ ก็จะเปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นสถานที่ที่เรียกว่าความสุขอย่างแท้จริงค่ะ และเล่มสุดท้ายชื่อเรื่อง ชีวิตดีขึ้นทุกๆด้านด้วยการจัดบ้านแค่ครั้งเดียว ในหนังสือเล่มนี้จะเป็นแบบฉบับการ์ตูน อ่านง่าย สนุก เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหลักสูตรการจัดบ้าน โดยการผ่านตัวการ์ตูน ลองลงมือจัดบ้านตามการ์ตูนเล่มนี้ดู แล้วจะรู้ว่าชีวิตจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ สำหรับหนังสือการจัดบ้านก็มีให้บริการอยู่ที่ชั้น 3 นะคะ หากผู้ใช้บริการสนใจ ก็สามารถค้นหาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของห้องสมุด library.nrru.ac.th ค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง nrru Library Service ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ